เปิดโฉมหน้าล่าสุดปุ๊ก อาภัสรา นางงามจักรวาลเห็นแล้วอึ้งมาก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็สวยสง่าไม่เปลี่ยนสมเป็นตำแหน่งนางงามจักรวาลจริงๆค่ะสำหรับปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล ด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปี เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของแม่ปุ๊กได้เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมที่ทำคนบันเทิงและแฟนคลับนั้นฮือฮาก็คือความสวยตลอดมา ล่าสุดป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพที่พาภรรยาและลูกๆไปไหว้คุณแม่ พร้อมแคปชั่นระบุว่าสุขสันต์วันแม่ครับ บอกได้เลยค่ะว่าแม่ปุ๊กนั้นสวยสง่าแย่งซีนทุกคนเลยทีเดียว ร่วมสุขสันต์วันแม่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ